โครงงานสื่อสร้างสรรค์เรื่อง AI แปลงข้อความเป็นรูปภาพ สมาชิกภายในกลุ่ม 1. นางสาวพิกุลโคตรเสนา 2. นางสาวมิธิพรยาหอม 3. นายคิมหันสิทธิจันทร์ ความเป็นมา เนื่องจากในปัจจุบัน AI มีมากมายหลากหลายรูปแบบ ที่คอยช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน การสร้างสรรค์ผลงาน การช่วยเหลือในด้านต่างๆ ทางคณะนักศึกษาจึงได้ยกตัวอย่างสื่อสร้างสรรค์ AI แปลงข้อความเป็นรูปภาพ เช่น ภาพที่เราสร้างจาก AI จะช่วยให้งานเร็วขึ้น ดีขึ้น ลดต้นทุนได้อย่างมหาศาล และยังสามารถหลบรูปภาพที่มีลิขสิทธิ์ได้อีกด้วย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเผยแพร่สื่อสร้างสรรค์ AI แปลงข้อความเป็นรูปภาพ 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของกลุ่มตัวอย่างผู้ทดลองใช้ สื่อสร้างสรรค์เรื่อง AI แปลงข้อความเป็นรูปภาพ เป้าหมาย เชิงปริมาณ ผลิตสื่อสร้างสรรค์เรื่อง AI แปลงข้อความเป็นรูปภาพไม่น้อยกว่า 1 ผลงาน เชิงคุณภาพ ผู้ใช้มีความพึงพอใจต่อสื่อสร้างสรรค์เรื่อง AI แปลงข้อความเป็นรูปภาพ อยู่ในระดับมากที่สุด ส่วนขั้นตอนการทำงานนะคะ เราจะยึดตามหลัก PDCA ก็คือ วางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ และปรับปรุง แผนการทำงานของเรานะคะ เนื้อหาเราจะเน้นเรื่องของคืออะไร ใช้ยังไง ใช้ทำอะไร สื่อที่ใช้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอ 2 EP เราจะเผยแพร่ทาง YouTube ส่วนโปสเตอร์แผ่นพับเราจะเผยแพร่ทาง Facebook ค่ะ ลักษณะของงานเรานะคะ เราจะเน้นในเรื่องของโปสเตอร์ 3 แผ่น แผ่นพับ 1 และคลิปวิดีโอ 2 EP ค่ะ แต่ละสื่อก็จะมี QR code แปะอยู่ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ